จีได้เห็นไหม ไม่ต้อง สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้าน Real Rider Kit นะคะ วันนี้มาพบกับ Strider สิบสอง Pro จักรยาน balance bike ขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ วัสดุผลิตจากอลูมิเนียมนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลค่ะ เหมาะกับเด็กอายุ สิบแปด เดือนถึง ห้า ขวบค่ะ จะมาสาธิตวิธีประกอบจักรยาน Strider นะคะ หมุนแกนล้อออกนะคะ ใส่ตรงแกนล้อเลยค่ะ แล้วก็หมุนค่ะ จะมีหกเหลี่ยมให้ค่ะ ใส่ เอาเขี้ยวใส่ใน ล็อกนี้ค่ะ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมในการหมุนค่ะ หมุนพร้อมกันทั้งสองข้างค่ะ อีกล้อหนึ่งทำเหมือนเดิมค่ะ หมุนหกเหลี่ยมเข้าหากันค่ะ ใส่แหวนรองคอค่ะ ใส่คว่ำลงค่ะ ใส่คอลงค่ะ และใส่แหวนรองคอเล็กค่ะ ใส่ตัวล็อกค่ะ ใช้หกเหลี่ยมไขน็อตให้พอตึงมือค่ะ ปรับระดับแฮนด์ให้ได้ตามต้องการและล็อก คลายตัวล็อก และปรับระดับ เบาะให้ได้ระดับค่ะ แล้วก็ปิดตัวล็อกลงค่ะ ร้าน Real Rider นะคะ จะมีทั้งหมด สอง สาขาค่ะ สาขาแฟชั่นไอแลนด์นะคะ จะอยู่ชั้น สาม ตรงข้ามประตู เจ็ด ค่ะ สาขารามคำแหงจะตั้งอยู่ที่หน้าปากซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก่อนถึงโรงเรียนเตรียมน้อม จะอยู่ติดกับโชว์รูมเวสป้ารามคำแหงค่ะ หากลูกค้าสนใจสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ติดต่อด้านนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า หากลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดสินค้าตัวใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ร้าน Real Rider ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย